สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับผม ผมช่างแอร์นะครับผมมาเจอกันกับรายการ ช่างสามัญประจำบ้านนะครับผมที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเครื่องฟอกอากาศไดกิ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธี ล้างทำความสะอาดตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับแล้วก็มาดูเงื่อนไขการทำความสะอาดของชิ้นส่วนฟิลเตอร์แล้วก็ระบบฟอกอากาศแต่ละชิ้นส่วนนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรุ่นเครื่องฟอกอากาศนะครับรุ่น เอ็ม ซี สี่สิบ นะครับ ยู วี เอ็ม หก นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย ตอบโจทย์ระบบฟอกอากาศของบ้านเราในปัจจุบันนะครับก็คือมีระบบ ฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จะมีแถบสี ของค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ครับแล้วก็ กรองฝุ่นนะครับกรองกลิ่นนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมีระบบที่เรียกว่า Streamer ครับซึ่ง Steamer นี้ จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อไวรัสโดยเฉพาะปัจจุบันก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะทำการใดๆนะครับผมก็ให้ทำการปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ เมื่อถอดปลั๊กแล้วนะครับผมเราจะเห็น ฟิลเตอร์กรองฝุ่นชั้นแรกนะครับหรือเรียกว่า pre filter จะมีด้วยกันสามด้านนะครับสามทิศทางสามชิ้นนะครับโดยชิ้นแรกจะอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถออกมาได้โดยการ ดึงมันออกมาแบบนี้นะครับ เห็นว่าเครื่องนี้เนี่ย ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีอีกสองชิ้นนะครับ ถอดได้โดยการ จับตรงนี้ครับแล้วก็ออกมา ค่อนข้างจะสกปรกมากเลยครับมองทะลุไปไม่เห็นเลยครับเป็นสีดำๆเห็นว่าด้านบนเห็นไหมครับสกปรกน้อยหน่อยครับเพราะว่ามันมี ตัวแผ่นพลาสติกอยู่นะครับถึงว่าจะมองทะลุได้แต่ด้านล่างฝุ่นเกาะเต็มเลยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ ด้านขวาครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับ เหมือนกันครับ สกปรกค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงนี้มีวิธีการทำความสะอาดสองแบบนะครับก็คือเราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับไม่ต้องถอดติดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับมาดูด ออกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแกะไม่ต้องถอดนะครับ ฟิลเตอร์ pre filter เนี่ยให้ทำความสะอาดทุกๆสองสัปดาห์นะครับ หรือเดือนละสองครั้งนะครับ อย่างน้อยเพราะว่าถ้าตัวนี้สะอาดเนี่ย ตัวชิ้นส่วนอื่นๆก็จะสกปรกน้อยลงตามไปด้วยครับ ตะแกรงด้านบนนะครับ สามารถถอดได้ในการ ล็อกตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ หรือจะใช้เครื่องดูดฝุ่นก็ได้ครับ เมื่อเอาฟิลเตอร์ pre filter ออกนะครับ จะเห็นว่าจะมีตะแกรงนะครับ เป็นการป้องกัน สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตัวใบพัดของกระรอกด้านในนะครับ ตัว blower นะครับ ตัวใบพัดลม ตัวนี้เนี่ยเราให้เราใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดแค่นั้นนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ล้างนะครับผมมันก็เลยสกปรกค่อนข้างเยอะนะครับ อีกด้านก็เหมือนกันครับ ใช้วิธีเช็ดทำความสะอาดครับ ถ้ามันสกปรกเยอะมากๆเนี่ย เราสามารถที่จะ ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ หรือ ใช้แปรงปัดนะครับ แปรงขนอ่อนปัดทำความสะอาดนะครับ กลับมาทางด้าน ทางด้านซ้ายมือนะครับ หรือด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ จะมี เซ็นเซอร์ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ตรงนี้ช่องรับลมมันอยู่ตรงนี้นะครับ ทำการแกะมันออกมาครับ ดึง กดล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมา ตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านในนี้นะครับ เป็นจุดรับลมนะครับ ให้เราปัดทำความสะอาดนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดมันสกปรกมากแบบนี้เนี่ย ให้ใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำนะครับ แล้วก็ เช็ดทำความสะอาดครับ ใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำนะครับ ทำความสะอาดตามซอกนะครับ โดยเฉพาะจุดรับเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เน้นในช่องนี้นะครับ การที่เราทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะทำให้ มันอ่านค่าเซ็นเซอร์ได้แม่นยำนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่นนะครับผม ก็ สามารถที่จะดูดฝุ่นก็ได้นะครับ หรือเช็ดอย่างที่เมื่อสักครู่เห็นก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือทุกๆสามเดือนนะครับ ผมควรที่จะ เช็ดทำความสะอาดเลนส์นะครับ ด้วย cotton bud นะครับ มันจะอยู่ด้านในนะครับ เอา cotton bud สอดเข้าไปเช็ดนะครับ ทำแบบนี้ทุกๆสามเดือนนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับจะมี Steamer นะครับ จะมีปิดพลาสติกป้องกันไว้นะครับ ปกติแล้ว Steamer เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม หรือจนกว่าไฟ Steamer จะกระพริบนะครับ แสดงว่า Steamer เสียจึงจะต้องเปลี่ยนนะ การล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ให้ใช้น้ำไหลผ่านนะครับ สามารถใช้ผ้าเช็ดได้ ส่วน ตัวฟิลเตอร์พวกนี้เนี่ย ต้องล้างจากข้างในออกข้างนอกนะครับ นี่ครับ นี่ด้านนอกนะครับ นี่ด้านใน ล้างจาก ข้างในออกข้างนอก ที่เหลือก็เช็ดทำความสะอาดครับ แล้วก็ตากไว้ที่ร่มนะครับ
ต่อไปคือการถอด HEPA Filter นะครับ เพื่อที่จะเอามา ทำความสะอาดนะครับ ให้เราหัน ด้านนี้ครับ ด้านที่มีคล้ายๆลิ้นชักนะครับ ที่สามารถเปิดได้นะครับ โดยอันแรกก็ ดึงออกมาครับ แบบนี้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือแผ่นกรองกลิ่นนะครับ เป็นสีดำๆอยู่ด้านใน นะครับแผ่นกรองกลิ่นนี้เนี่ยอายุการใช้งานของมันคือ lifetime ครับ ก็คือตลอดอายุการใช้งานคือไม่มีหมดอายุหรือว่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ ยกเว้นจากว่ามันชำรุดเสียหายครับ ให้เช็ดทำความสะอาดนะครับ ถ้ามีฝุ่น ก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ แต่ห้ามโดนน้ำนะครับ ย้ำว่าห้ามโดนน้ำเป็นอันขาดนะครับ โดนน้ำไม่ได้เลย โดนน้ำปุ๊บเสียเลยนะครับ ส่วนชั้นล่างนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับ มี มีจุดให้สามารถดึงขึ้นมาได้ครับ ดึงออกมา แล้วก็ ยกขึ้นแล้วก็ดึงออกมาครับ อันนี้คือพระเอกสำคัญนะครับ หรือว่าสิ่งสำคัญสุดในเครื่องฟอกรุ่นนี้ครับ ก็คือ HEPA Filter นะครับ ตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า แบบไฟฟ้าสถิตนะครับ ตรงนี้ มีอายุการใช้งานนะครับผมอยู่ที่ราวๆ สิบ ปีนะครับผม แต่ขึ้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วยนะครับ ถ้าเราใช้งานเยอะ อากาศเราสกปรกเยอะเนี่ย มีฝุ่นเยอะ มันก็จะสั้นลงกว่านั้นนะครับ ก็ดูจากลักษณะการประสิทธิภาพในการ ฟอกอากาศของมันถ้ามันลดลงแสดงว่าตัวนี้เริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้เครื่องดูดฝุ่นไม่ได้นะครับ ห้ามใช้เครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ห้ามโดนน้ำครับ แต่เราเห็นว่ามีฝุ่นเกาะอยู่ครับเป็นธรรมดาครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเก็บฝุ่นเอาไว้นะครับ ให้เราแค่ทำความสะอาดเล็กน้อยครับทำความสะอาดเล็กน้อยถ้าหากมีฝุ่น ถ้าหากว่ามีฝุ่นเกาะภายนอกนะครับ แต่ว่าไม่ต้องโดนน้ำห้ามใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดหรือใช้ความรุนแรงนะครับ ให้แค่ เบาๆนะครับ เช็ดเบาๆแค่ผิวนอกเบาๆนะครับ ย้ำว่าเช็ดเบาๆ ตรงนี้เนี่ยทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่กลับได้เลยครับ ไม่ไม่ต้องเอาไปล้างโดนให้มันโดนน้ำอะไรนะครับผมจะใส่กลับเข้าไปโดยเวลาใส่นะต้องใส่ให้ถูกทางเหมือนเดิมนะครับ มันจะเขียนว่า front side แล้วก็ อันนี้เขียนว่า top นะครับ ก็คือต้องชี้ขึ้นข้างบนนะครับ สองชิ้นนี้ แค่นี้ครับล้างประกอบกลับได้เลยครับ ตัวภายนอกนะครับไม่ใช้ผ้า ชุบน้ำหมาดๆนะครับ สามารถ ทำความสะอาดได้ทั้งหมดนะครับ หากพบว่ามันสกปรกมากครับก็สามารถใช้ น้ำยาล้างเช่นซันไลต์นะครับน้ำยาล้างจานเลือก ประเภทที่เป็นกลางนะครับไม่ด่างไม่กรดนะครับผมก็จะดีสุด เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเช็ดให้แห้งแล้วก็ ตากไว้ในที่ร่มนะครับก็ทำการใส่กลับที่เดิมได้นะครับ ไม่ยากครับ ตะแกรงบนครับ ด้านข้างนะครับให้ใส่ข้างล่างก่อนนะครับลงไปในล็อกของมัน ด้านหน้าครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องทดสอบการทำงานครับเสียบปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์ออนครับ
ถ้าไม่มีไฟกระพริบนะครับ ไม่มีไฟตรงไหนกระพริบเลย แล้วก็เครื่องทำงานปกติก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับการดูแลรักษาเครื่องฟอกอากาศไดกิ้นนะครับ เครื่องฟอกอากาศไดกิ้นตัวนี้ช่างแอร์ขอแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าตัว steamer นะครับ steamer ไดกิ้นนะครับผมมีการทดสอบออกมาแล้วว่าสามารถยับยั้งนะครับ แล้วก็ ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะครับผมทั้งเครื่องฟอกแล้วก็แอร์ เครื่องปรับอากาศไดกิ้นนะครับที่มี steamer สามารถฆ่าเชื้อได้นะครับผมแต่ต้องเปิดระยะเวลาหนึ่งนะครับให้ อากาศเนี่ยสามารถผ่านตัวสตรีมเมอร์ไปได้นะครับ อากาศที่ออกมาก็จะปลอดเชื้อครับ ครับ วันนี้ช่างแอร์ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ